เพื่อคนไทยเข้าใจเอเชีย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโอไวท์
สวัสดีครับ เมื่อพูดถึงการเตรียมพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ส่วนใหญ่มักจะเน้นไปที่เรื่องของเสาหลักทางเศรษฐกิจ ไม่ค่อยเน้นเสาหลักด้านสังคม วัฒนธรรมและความมั่นคงมากนัก จนผู้รู้ต้องออกมาเตือนว่าต้องตั้งสติอย่าตามกระแสมากเกินไป และต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของอัตลักษณ์ของประเทศครับ ในวันเปิดศูนย์ศึกษาอาเซียน ที่โรงเรียนบ้านน้ำกระจายจังหวัดสงขลาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งจัดโดยสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้ และคุณภาพเยาวชน หรือสสค ร่วมกับมูลนิธิร่มฉัตร มีการเสวนาเรื่องการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน ซึ่งในมุมมองของนักการศึกษาบางคนเห็นว่ายังต้องทำความเข้าใจในทิศทางของอาเซียนให้ชัดเจนซะก่อน
หนึ่งวิสัยทัศน์แปลว่ามีเป้าหมายร่วมกันใช่ไหม อันที่สองหนึ่งอัตลักษณ์เนี่ยผมชักข้องใจนะเพราะว่าการเป็นประเทศมันมีอัตลักษณ์เดียวไม่ได้นะถูกไหมฮะอันที่สามก็คือหนึ่งประชาคม ถ้าฟังจริงๆเพ้อ สมาคม EU นะก็เพ้อ แต่ว่ามันเป็นธงนะฮะ เป็นธงล่อให้เราพยายามและเขาไม่ได้บอกว่าให้เสร็จเดี๋ยวนี้พรุ่งนี้ใช่ไหมแต่ขอให้มองหน่อยว่าในเชิงอุดมการณ์นี่ดีไหมเพราะฉะนั้นจุดนี้คือจุดท้าทายการเข้าไปสู่อาเซียนว่า อย่าไปคล้อยตามแนวคิดเชิงวัตถุนิยมเมื่อเราเริ่มสมาคมกับเพื่อนฝูงอีก9ประเทศนะฮะ แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง ชีวิตที่ดีชีวิตของผู้มีการศึกษาหรือผู้เจริญยังคงอยู่และยังเป็นอมตะ การรู้ภาษาอังกฤษไม่ได้แปลขายตัว ผมมีโอกาสเรียนที่ต่างประเทศไปอยู่ที่อังกฤษ5 ปีนะ มันไม่ได้ทำให้ผมกลายพันธุ์จนรู้สึกว่า ผมเป็นคนอังกฤษ แล้วผมจะต้องเห่อต้องยะโสอะไรต่างๆไม่ใช่นั่นคืออุปกรณ์นะแต่ที่ผมแปลกใจอยู่บ้างตอนที่ผมสอนนักเรียน หลักสูตรนานาชาตินะ คนที่ตอบโต้ผมได้อย่างดีมากเป็นนักเรียนเขมรและลาวนักเรียนไทยเงียบอย่างเดียว นี่ข้อมูลปัจจุบันนะครับผมนี่ให้มันเก็กซิมนักหนาว่า ทำไมเมื่อมีหลักสูตรนานาชาติเกิดขึ้นเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากเราโต้ตอบกับเราได้กลายเป็นนักเรียนต่างชาติ
นับถอยหลัง 512 วันสู่ปีแห่ง AEC วันนี้ ไปดูการกำหนดกฎกติกาสำหรับคนที่ต้องการขับขี่รถยนต์สัญจรไปมาในหมู่ชาติอาเซียน โดยเฉพาะเรื่องใบขับขี่ ติดตามจากกูรูอาเซียนครับ
สวัสดีครับ ข้อตกลงว่าด้วยการยอมรับใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ในประเทศที่ออกโดยประเทศสมาชิกอาเซียน อนุญาตให้เฉพาะผู้ที่พำนักเป็นการชั่วคราว สามารถขับขี่รถยนต์ในอาณาเขตประเทศอาเซียนนั้นๆ โดยจะต้องเป็นประเภทรถตามที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น และหากใบอนุญาตมิใช่ภาษาอังกฤษ จะต้องแนบคำแปลที่ได้รับรองแล้วทุกครั้ง พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อนะครับ
แค่ใบขับขี่ไม่น่าจะพอ เพราะหลายประเทศในอาเซียนยังขับรถกันคนละเลน พวงมาลัยซ้ายบ้างขวาบ้าง สับสนไปหมด ดังนั้นเพื่อความปลอดภัย จึงต้องตั้งสติก่อนสตาร์ท หากคิดจะขับรถในชาติอาเซียน สวัสดีครับ